วังภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
หน่อไม้วัยรุ่นตัดอุ่นๆจากกอข้างสระผักกะแยงนากับย่านางเทิงปลาแดกนัวเขาเบื่อลงเติมพร้อมเห็ดขอนแล้วคนในทั่ว แกงจากครัวเถียงนาโคกปลากุ้ง ตำบักหุ่งใส่ปูดองและปลาแดกตวงเมื่อนี้เพิ่นควงปิ้งปลาดุกปิ้งกบลงพุงแต่งใส่ผ้าเขาพี่น้องเฮาพ่อแม่ป้าลุงของกินบ้านทุ่ง